ไปลุยเขากระโดงครับไป ไปกันครับ โอ้ยกเยกยกเยกสักหน่อย ไปครับ ใกล้จะถึงแล้วครับผม ใกล้ถึงแล้วไปกันไปกันลุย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  บรรยากาศเขาพนมรุ้งครับผมแดดร้อนๆจักหน่อยครับ ลิ้นกับพันกันแล้ว ทีมงานกำลังขึ้นมาครับ สวัสดีครับเปิดผมจักหน่อยก่อนสวัสดีครับผมพิซซ่าร่วมช่วยครับผู้เก่าผู้เดิมครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวครับมาทัศนศึกษากับเด็กนักเรียนนะครับผมวันนี้ก็มาที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เราก็สิมาที่นี่ครับ แห่งแรกก็คือเขากระโดงครับผมภูเขากระโดงครับผม เราสิย่างขึ้นไปน้ำเล็กหน่อยนะครับสีหอดบ่บุเบิ่งหุ่นรถโอ้แน่นจริงๆครับผมไปกันลุย ไปลุยเขากระโดงครับไป ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาได้เครื่องทางครับ หนทางอีกยาวไกลครับ เมื่อยละ พักเบรกสักก่อน โอ้สุดยอดเลย ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับพักเมื่อยจะเข้ากัน ใกล้ถึงความจริงแล้วครับผม ถึงแล้วครับผม ถึงยอดแล้วครับผม เบิ่งครับว่า บรรยากาศดีทำไดครับ ถึงเหงื่อแตก ถึงเมื่อย เหรียญตั้งได้ครับ เพิ่นว่าเอาเหรียญตั้งได้ เพิ่นตั้งอยู่ ครับ เหรียญตั้งได้ ก็จะมีพระใหญ่ครับผม โอ้ สูงยาวเสียดฟ้าครับ มีถูกน้ำโศกความครับผม เอาโศกไปน้ำบ่ครับมื้อนี้ เบาดีกว่า สาวๆสวยๆมืด เบิ่งบรรยากาศกันครับ ลูกๆนักเรียนนะครับผมก็มาไหว้พระกันครับ นั่งเล่นพักผ่อนนะครับ ขึ้นมาสูงๆแล้ว รีวิวครับ เมื่อย เมื่อยไรครับผม ขึ้นมาหอดยอดสูงๆแล้ว นี่ สุดยอดครับผมบรรยากาศดีครับ กับเด็กๆครับผมนักเรียนผู้น่ารัก เดิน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 บ่ยางบ่
บอหมายถึงเอาโทรศัพท์มุกไปทางเอาคู่บอทาง
โอ้ มีหอน้ำตกครับ เขาจะไปเบิ่งปล่องภูเขาไฟครับผมเดินดูปล่องภูเขาไฟกับเด็กๆครับนักเรียนนะครับผม ไปกันครับไปกันครับลุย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 เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วครับ นี่คือทางเดินขึ้นสะพานครับ ทางเดินขึ้นสะพานนะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะไปถึงไหม สงสัยตรงนี้ก็จะเป็น ปล่องภูเขาไฟหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ เพิ่งเคยมาครับผม ทีมงานเราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมตอนนี้ ยางตายออกแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> นี่คือหัวใจครับล็อกหัวใจไว้ด้วยกันนะครับ
ตอนเลิกกันก็ค่อยมาแกะ
ตอนนั้นกันเขาค้อนมาทุบ เพราะว่าดอกกุญแจเสียแล้ว นี่ครับสะพานเราจะข้ามสะพานกันนะครับผม นะครับให้เด็กๆไปก่อนนะครับผม เดินแล้วครับ ลุย ไปกันครับ โอ้ยกเยกยกเยกสักหน่อย รอดใช่ไหมอ๋อคือรอดใช่ไหม คักใช่ไหมเยกสักหน่อยครับโอ้เสียวเสียวเสียว ฟังเสียงเลยครับ ฟังเสียงเลยครับ โอ้โห ผู้เดินท่องเที่ยวด้วยกันครับ น้องไตเติ้ล ลูกคุติก กำลังวิ่งมาแล้วครับ เอาโยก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  นี่ครับคือปล่องภูเขาไฟครับมองเป็นรูปเป็นรูปเลยครับเพิ่นว่า นะครับปล่องภูเขาไฟนะครับ
มันยังร้อนอยู่
มันมันเป็นปล่องเฉยๆ อืมมันก็มันเป็นแอ่งน้ำแล้วตอนนี้ สบายไหมครับ แม่นครับ สบายไหมครับคนสวย
ภูหินลอยน้ำได้ด้วยนะ
อันนี้เป็นยังไง
ไม่
หน้าตา ครับได้เวลาลงแล้วนะครับตอนนี้ทีมงาน สาวๆรุ่นสี่สิบอัพก็กำลังจะเดินลงนะครับผม <laughs> กลับกันครับ ไปต่อไปคือเขาพนมรุ้งครับลุย กลับลงมาครับผม ในเวลาแล้วครับเดินทางต่อครับผม ไปเลย ครับผม
เจ๊เดี๋ยวเหรอ
เดินทางต่อไปครับผมตอนนี้มาถึงที่เขาพนมรุ้งแล้วนะครับผม ที่เขาพนมรุ้งแล้วครับผม เราจะเดินทางขึ้นเขาพนมรุ้งกันนะครับ นี่คือเขาครับและอยู่ด้านหลังผมนะครับผม ไปกันไปลุยกันเลย บรรยากาศครับ พานักเรียนมาทัศนศึกษาครับผม ไปเดินทางขึ้นครับ เขาจะมี หมองประตูครับ จ่ายเงินด้วยนะครับผมแต่ของเราบริจาคครับเพราะว่าเขามา กับนักเรียนนะครับผม นี่ครับครูตุกติ๊ก ทีมงานเรากำลังงานกันมา งานกำลังเดินครับผม
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ทีมงานกำลังเดินขึ้นครับ นี่คุณครูวารุณีครับคุณครูตุกติ๊กก็ไปแล้วคุณครูหนึ่งกำลังสิยาง นี่ครับปีนครับปีนครับปีน นี่ครับ บางทีเขาจะมาทายกันหลายๆนะครับผม นี่คือเขาพนมรุ้งครับบางทีเขาจะมาทายกันหลายๆคือเขาจะทายหมองนี้ครับลงไปครับ นี่ท่านผอครับผม เสือสีดำๆ
มาถ่ายกับคุณครูหน่อยลูก
หนึ่งหน่อยที่หนึ่งหน่อยนักเรียนกำลังเดินไปครับผม เอาก็สิไปกันนะครับ กำลังเดินไปแล้วครับผมไปไปกันครับ เดินเดินครับเดิน ไปดูเขาพนมรุ้งกันครับ เด็กๆครับผม
นี่แม่กล้องแม่อยู่กับคุณปากกาแม่
ไปแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปแล้วนะครับไปครับ ใกล้จะถึงแล้วครับผม ใกล้ถึงแล้วไปกันไปกันลุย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 บรรยากาศเขาพนมรุ้งครับผมแดดร้อนๆจักหน่อยครับ ลิ้นกับพันกันแล้ว ทีมงานกำลังขึ้นมาครับ ความสวยงามของนี่คือขาดบ่ได้คือดอกบัวครับผมเขาพนเขาพนมรุ้งมีดอกบัวด้วยนะครับ เฮากับเขามาอยู่ในตัวอุทยาน แห่งชาติเขาพนมรุ้งครับ นี่เฮาก็ย่างออกมานะครับผม นี่คือบรรยากาศรอบในครับของเขาพนมรุ้งครับ ครั้งแรกครับที่ผมมานะครับผม ก็เลยถ่ายไปจักน้อยนะครับผม นี่ครับทางที่ฟังนี่ก็มีครับ พานักเรียนมา ทัศนศึกษาครับผมเดี๋ยวเขาสิเขาไปทางในอีกนะครับ โอเพิ่นบ่อยเขาห้ามเข้า เขาต้องไปทางข้างนะครับผม เบิ่งทางข้างครับผม นี่แสงสะท้อนกลับครับ เราจะเดินไปดูอีกนะครับ
เอากูถ่ายมาใหม่
ไม่แล้วเนาะกูจะถ่ายเอาบรรยากาศ บรรยากาศครับผม อันนี้ด้านหลัง โอ้สวยงามครับสวยงาม ปราสาทเฮา ปราสาทเขาพนมรุ้งครับสวยงามครับผม มาเบิ่งกันเด้อครับเด้อผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเบิ่งกันครับ เป็นตะเบิ่งอยู่ครับ บรรยากาศสวยงามครับอันนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นฝั่งทางทิศตะวันออกครับผม ก็สิเห็นชัดกว่าฝั่งหนึ่งหันครับ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวแพทย์ให้เบิ่งอีกที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งครับผม สาวๆครับสาวๆก็มาเดินเที่ยวนะครับผม มีแต่คนสวยๆครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหลังนะครับ ด้านหลังปราสาทเขาพนมรุ้ง มามาครับมา มาเที่ยวกันครับผม อันนี้ ด้านข้างครับ ครับผมได้เวลาแล้วครับผมเฮาก็สิเดินทางกลับนะครับผมไปกินข้าวเที่ยงครับผม อยู่ที่ทางขึ้นเขาพนมรุ้งครับผม ไปครับไปกินข้าวเที่ยงกันครับผมหลังจากที่เฮาเดินกลับครับก็มีสาวๆ ลูกศิษย์ลูกหากำลังสิย่างขึ้นไปครับเขาจะกลับแล้วทำไมเพิ่งมา ครับผมนี่คือกะเฮากลับมาสถานที่สุดท้ายนะครับผมก็คือที่สนามช้างอารีนานะครับผม อ่าอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมพา น้องๆนักเรียนนะครับมา ทัศนศึกษาครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่รับชมครับมื้อนี้เขาก็บ่ได้ติดต่อมานะครับเขาก็เลยบ่ได้เข้าสนามนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่รับชมทุกท่านครับผมสวัสดีครับ